โรงเรียนชุมชนประชาสามัคคี ตั้งอยู่อำเภอคลองขลุง จังหวัดกำแพงเพชร เป็นโรงเรียนขยายโอกาส และเป็นโรงเรียนคุณภาพประจำตำบล สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากำแพงเพชรเขต 2 ได้จัดกิจกรรม One School One Innovation ในชั่วโมงลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้ เพื่อพัฒนาทักษะอาชีพของผู้เรียนให้เกิดการเรียนรู้ผ่านการลงมือปฏิบัติจริง โดยใช้กิจกรรมการเรียนรู้แบบ SMT บูรณาการ 3 วิชาหลัก ได้แก่ คณิตศาสตร์ วิทยาศาสตร์ และเทคโนโลยี ให้เกิดทักษะชีวิตและอาชีพ จากความสำคัญและปัญหาดังกล่าวทำให้โรงเรียนชุมชนประชาสามัคคี ต้องจัดกิจกรรมการเรียนรู้ เพื่อให้ผู้เรียนได้พัฒนาตนเองอย่างรอบด้าน ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ตามศักยภาพและความต้องการของผู้เรียน ตามบริบทของชุมชนท้องถิ่น สามารถดำรงชีวิต และมีพื้นฐานทางอาชีพ ผ่านกิจกรรมลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้ ซึ่งประกอบไปด้วย 4 กิจกรรม ได้แก่ ประชาซาลอน เกษตรพอเพียง สมุนไพรใช้สะอาด และสมุนไพรใส่ใจสุขภาพ
สวัสดีครับ ผมนายเมธี น้ำดิษฐ์ผู้อำนวยการโรงเรียนชุมชนประชาสามัคคี โรงเรียนชุมชนประชาสามัคคีเป็นโรงเรียนในสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากำแพงเพชรเขต 2 เปิดการสอนระดับชั้นอนุบาล 2 ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 มีจำนวนนักเรียนทั้งหมด 307 คน นักเรียนส่วนมากมีฐานะทางครอบครัวที่ยากจนและเป็นนักเรียนด้อยโอกาส ผู้ปกครองมีอาชีพรับจ้างทั่วไป ทำให้นักเรียนเมื่อจบการศึกษาชั้นสูงสุดของโรงเรียนในชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ไม่ศึกษาต่อในสายสามัญส่วนมีบางส่วนที่ศึกษาต่อในระดับสถาบันอาชีวศึกษา เพื่อเรียนสายวิชาชีพ ทำให้โรงเรียนมีความตระหนักนะครับ ด้วยว่าโรงเรียนชุมชนประชาสามัคคีเป็นโรงเรียนคุณภาพประจำตำบล 1 ตำบล 1 โรงเรียนคุณภาพ และจำเป็นต้องจัดกิจกรรมลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้ โรงเรียน มีความพร้อมและก็ ในส่วนของบริบทที่แตกต่างจึงดำเนินการ มีแนวคิดนะครับที่จะพัฒนานวัตกรรมด้านอาชีพให้กับนักเรียน โดยกำหนดความต้องการและกำหนดแนวทางโดยจากกิจกรรมในช่วงลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้ โดยจัดทำนวัตกรรม ในเรื่อง การจัดประสบการณ์การเรียนรู้วิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์และเทคโนโลยี SMT สู่การบูรณาการพัฒนาทักษะอาชีพของผู้เรียน โดยดำเนินใน 4 กิจกรรมดังนี้ 1. ประชาซาลอน 2. เกษตรพอเพียง 3. ผลิตภัณฑ์ สมุนไพรใส่ใจสุขภาพ 4. สมุนไพรใช้สะอาด เพราะนั้น ขอ ให้ผู้ที่มีความรู้และสนใจในกิจกรรมนวัตกรรมของโรงเรียนสามารถที่เสนอและชี้แนะ กับทางโรงเรียนและคณะผู้ดำเนินการได้นะครับ สำหรับกิจกรรมทั้ง ในส่วนที่เกี่ยวข้องในเรื่องของนวัตกรรมนี้ ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่สนใจขอบคุณมากครับ
รูปแบบการจัดการเรียนการสอนของเรียนเรา เน้นในเรื่องของการจัดประสบการณ์เรียนรู้ คณิตศาสตร์ วิทยาศาสตร์ และเทคโนโลยี บูรณาการสู่การพัฒนาทักษะอาชีพของผู้เรียน เพื่อให้ผู้เรียนได้ลงมือปฏิบัติจริง ส่วนครูเป็นผู้แนะนำและให้ความรู้เพิ่มเติม กิจกรรมที่เราจัดจะจัดในช่วงลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้ โดยใช้เวลาในการทำกิจกรรม 1 ชั่วโมงต่อวัน ซึ่งเราจัดกิจกรรมทั้ง 4 กิจกรรมนี้ โดยให้ผู้เรียนเป็นคนเลือกเอง โดยครูผู้สอนจะทำแผนจัดการเรียนรู้ตามกระบวนการ เช่น วิชาวิทยาศาสตร์ จัดการเรียนรู้ในเรื่องของการขยายพันธุ์พืช การใช้สารในชีวิตประจำวัน วิชาคณิตศาสตร์ ใช้การคิดต้นทุน กำไร การขาย และการประยุกต์ใช้เทคโนโลยีในการออกแบบผลิตภัณฑ์ค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาพูดถึงเรื่องสมุนไพรใช้สะอาด เรียนแล้วได้ความรู้เกี่ยวกับการทำน้ำยาถูพื้นและน้ำยาล้างจาน ใช้ประโยชน์นำไปใช้เป็นชีวิตประจำวันได้ หรือทำเป็นอาชีพในอนาคตได้ ขั้นตอนการทำนะคะ 1. นำน้ำใส่ลงไปในถังทั้งหมด 5 ลิตร 2. นำส่วนผสมลงไปแล้วกวนให้เข้ากัน พร้อมใส่น้ำสับปะรดลงไป 3. นำสีผสมอาหารและน้ำหอม ใส่ลงไปพร้อมกวนให้เข้ากัน 4. รอจนฟองมันหมด แล้วจึงใส่ภาชนะ ที่เตรียมไว้